วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเปิดหมายใหม่ครับบ่อตกปลาทรายทองครับ อยู่แถวๆวัดทำเลไทยวัดโปรดสัตว์อยุธยาครับ บ่อลูกนี้สวยครับ มีที่ตกหลายจุดครับ ปลานิลเยอะปลาใหญ่ก็เยอะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้ปลาไหมครับวันนี้ บ่อนี้เจ้าของปล่อยธรรมชาตินะครับ แต่ว่าคิดค่าคันคันละ30 บาทตกได้เท่าไหร่ออกได้หมดครับไม่จำกัดปลาครับ แถวขอบบ่อนี่ปลาช่อนปลานิลก็ว่ายกันเกลื่อนนะครับ อยู่ที่เหยื่อของเพื่อนๆครับว่าหมานไม่หมานครับ ลองมาตกดูครับ ตอนนี้เราย้ายหมายมาอยู่ด้านหน้านะครับเพราะว่าด้านหลังรู้สึกว่าน้ำจะตื้นครับ ตรงนี้น่าจะดีกว่า อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลย ปลานิลน้อยครับปลานิลน้อย ปลานิลตัวเล็กครับปลานิลตัวเล็กกินอีกแล้ว ปลานิลตัวเล็กเยอะมากครับ ปลาเล็กกวนนะครับช่วงนี้ ปลาใหญ่ไม่ทันได้กินปลาเล็กกินก่อนครับ อีกแล้วครับลงไปก็ขึ้นมาเลยครับ ปลาเล็กกวนครับปลาเล็กเยอะมากเลย
นี่หนีไม่ปั้นลำเลยเนี่ย
มาอีกแล้วครับ เยอะครับเยอะ แต่เป็นไซส์น้อยๆครับ ครับอยู่ครับ
หาปลาเล็กครับ
ไซส์นี้ครับเน้นๆครับ เยอะมากครับไซส์นี้ อยู่ครับ โอ้ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยครับ อยู่ครับอยู่ครับ
เกมปลาเล็กครับ ปลาครับ
โอ้หลุดครับน่าเสียดายครับ สวยครับไซส์สวยเลย คืออะไรครับคืออะไรครับเดี๋ยวหลุด สวยครับตัวนี้ไซส์นี้สวยครับ โอ้สวยจริงเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
ตัว
โอ้ปลาทูครับปลาทู ขอดูไซส์หน่อยครับขอดูไซส์หน่อยครับ อย่าตกใจครับอย่าตกใจโอ้โหสุดยอดครับ
เหมือนโดนอะไรกัดเลย
แต่สองคันพร้อมกันเลยครับ ปลาฝูงครับ
ตัวไม่โต
หันมาใช้ลูกกุ้งตกนะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดครับ
ขอผ้า เก็บปลา ปลานิลครับ ไซส์เล็ก ปลานิลครับ เล็กหน่อยเดียวเอง
<laughs> ลูกปลาครับลูกปลา โอ้โหหลุดครับ ครับ โอ้โหนั้น2 โลเลยครับ น่าจะ ไซส์ใหญ่อยู่ครับไซส์ใหญ่อยู่ครับ